ดึมดึมดึม ดึมดึม ดึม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  อุ้ยพิมพ์ผิด ฮ่าฮ่า ฮัลโหล เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ อู้เน็ตกาก สวัสดีหวัดดีจ้า แป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้ยินปะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ดีครับ ดีจ้า เรามา test stream กันดีกว่า วันนี้จะเป็นการ test ครั้งสุดท้ายก่อน มึก ปิโก โอเค มังกร วายุ เวโดรา มังกรแห่งสายลมเหรอ โอเค ดีครับพี่ชาย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ เรามา test stream กัน รอบที่3 วันนี้เรา เพิ่งลองอะไรใหม่ๆกัน เพราะว่าทำแต่การ์ตูนมันก็แอบน่าเบื่อเหมือนกันนะเนาะ โอเค เปิดหน้า preview แล้วกัน จะได้เห็นแบบหลายๆมุมเลย นี่ก็ เปิดประสิทธิภาพแป๊บ เราจะมา test ด้วยการเล่น map แค่ Murder Mystery กันก่อน เราจาก map เบาๆ เฮ้ย อะไร พักสักหน่อยไม่เป็นไร ใช่ก็จริง ทำคลิปทุกวันมันก็เบื่อนะ ทำไมคนมันน้อยจัง อ๋อเขาเล่นกันอยู่ อยากเล่นด้วยพี่ชาย อยากเล่นด้วยเหรอ ได้ add เพื่อนมา add เพื่อน เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่ได้ใส่ชื่อเพื่อน เพื่อนนี่ EQ 56112948 EQ ยาวหน่อยนะ ID ตั้งแต่สมัยยุคพระเจ้าเหา มีช่อง donate ด้วย มีใครใจดี donate ให้ไหม <laughs> ลองทำช่อง donate ขึ้นมา อะไรอะอยากเล่นด้วยนะ ก็อยากเล่นด้วยนะ ได้เล่นได้ทุกคนเข้ามาเล่นกันได้ ไม่ว่ากัน เดี๋ยวแป๊บนะ ถ้าเป็นงี้เดี๋ยวต้องไอ้นี่ชื่อไว้ เดี๋ยวนะเราต้อง เกมยังไม่เริ่ม อันนี้นี่เดี๋ยวพิมพ์ให้ตรงนี้เลย ช่องข้อความเนี่ย โอ้กดไม่ติด นี่ นี่ชื่อตรงนี้เลย ซ้ายมือนี่ EQ 56112948 EQ แอดเพื่อนมาได้ เห็นมันเล่น map กันอยู่ก็กดเข้ามาได้ Murder Mystery 2 เล่น map แบบเบาๆมือก่อน ไม่ต้อง map เอฟเฟกต์เยอะ เดี๋ยวก็ตก โอ้แต่แค่นี้ก็ยัง lag หรือเปล่าเนี่ย โอ้เมื่อกี้เน็ตเขาเน็ตเรา ใจเขาใจเรา มีใครมาดูบ้าง คนมาดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพิ่งมาเริ่ม stream ได้ไม่นาน โอ้มีคนเต็มเลยเว้ย งั้นเนาะ บวกกับว่างด้วย ไม่ค่อยมีอะไรทำเลยมาละ stream ดู ฉันอยู่จุดสูงสุด ตอนแรกกะจะ stream บนคอมแต่คอมกาก โทรศัพท์นี่แหละ basic สุดและโอ้ดัง ได้เป็นคนธรรมดาบังอาจมาก ฉันคนนี้ได้เป็นคนธรรมดาไม่ยอม เราจะต้องชนะ อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวนะ คือคอมกากจริงภาพไม่โหลดไม่ทันเลย ก็ใช่ คอมมันกาก ทำเล่นๆ ไอ้ตรงปกมันโมเดลไหม ใหม่ ใช่ ตรงปกคลิปเป็นโมเดลใหม่ที่เพิ่งรี หลอด donate เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ๋อ หลอด donate น่ะเหรอ ไอ้ตรงที่เป็น QR code ใช่ไหม ลองทำมาเล่นๆน่ะ มีใครใจดี donate ให้ไหม มีใครใจดี test ระบบ donate ไหม อยากรู้เหมือนกันมันจะเป็นยังไง มีใครใจดีแบบใจป๋า test donate สัก10 บาทก็ได้ เปล่าหรอกแค่ลอง test เฉยๆ ทำไว้เฉยๆอะเผื่อมีใครใจดีให้ บอกตามตรงตอนนี้กูไม่มีตังค์ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย map มันเร็วมาก ข้อความเด้งหรูๆเฮ้ย เราเป็นตำรวจ ครั้งนี้เราเป็นตำรวจ เราจะต้องทำหน้าที่ของเราบรรดาตำรวจที่ดีๆ ยิงปืนไงวะ โอ๊ย อะไรอะ อ๋อ ใคร อะไร เสียเงินนะอย่า อุ๊ยเหี้ยตกใจ ฮันแน่ยังมีใครตายยังไม่ได้ยินเสียงมีด ฮันแน่ฮันแน่ยังอู้ดื้อดื้อดื้ออย่านะไอ้สัส อย่า ฮันเนาะไม่มีเสียงฟันเกิดขึ้นเว้ย มันยังไม่มีใครเปิดเป็นไงพอเราเป็นนายอำเภอแล้วทุกอย่างมันสงบสุขมาก ช่องคอมเมนต์มันเล็กเนี่ยมีอุ้ยนั่นไงตายแล้วชิบหายแล้วอยู่ไหนใคร ไอ้อ้วนเหรอ ไอ้อ้วนใช่ไหม ไอ้อ้วนหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่น่าใช่ ใครตายอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว คนที่อยู่กับเอ๊ะ ว้า ฟัก บังอาจมากตัว